สวัสดีครับผม ผมชื่อนาย Sittilak Chaolaeng นะครับ รหัสนิสิต หกสี่สามหกหกสี่ศูนย์เก้า วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง increment และ decrement operator ครับผม โดยที่คำว่า increment นะครับ ก็คือคำว่าคำสั่งการเพิ่มค่า ส่วน decrement ก็คือคำสั่งลดค่านั่นเองครับผม โอ้โทษทีฮะซึ่งตัวแปรนั้นจะต้องมีค่ามาก่อนแล้ว โดยรูปแบบก็คือถ้าเป็นตัวแปรบวกบวกนะครับ ก็คือตัวแปรเท่ากับตัวแปรบวกหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวแปรลบๆนะครับ ก็จะคือตัวแปรเท่ากับตัวแปรลบหนึ่งหมายเหตุนะครับ ไม่มีช่องว่างระหว่างเครื่องหมายคำเด็ดขาด โดยที่ชื่อของ C พัดพัดจึงสื่อความหมายของการ increment มาจากคำว่า C มาจาก C Programming Language หรืออาจจะหมายถึง C บวกบวกสามารถทำอะไรได้เทียบเท่ากับ C และมากกว่า C นั่นเองครับผม ในส่วนของ prefix and postfix นั่นเองครับ เมื่อใช้คำสั่งนี้โดดๆ stand alone expression นะครับกก็อย่างเช่น พัดพัด m และ m พัดพัดต่างก็มีความหมายที่เหมือนกันเองครับ ก็คือ m เท่ากับ m บวกหนึ่งแต่ซึ่งในส่วนของเครื่องหมายลบก็จะเหมือนกันครับ คือถ้าเป็นลบลบ n และ n ลบลบต่างก็มีความหมายเหมือนกันครับ ก็อย่างก็คือ n เท่ากับ n ลบหนึ่งเมื่อใช้คำสั่งนี้ร่วมกับคำสั่งอื่นๆนั่นเองก็คืออื่นๆ ก็คือ sub expression ก็อย่างเช่น n เท่ากับ m บวกบวก ก็มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ n โดยที่ m เท่ากับ m บวกหนึ่งนั่นเอง และถ้าในส่วนของ n เท่ากับบวกบวก m ก็มีความหมายเหมือนกับ ก็มีความหมายกันก็คือ m เท่ากับ m บวกหนึ่งและโดยที่ n เท่ากับ m นั่นเอง ตัวอย่างก็อย่างเช่นนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่า age หนึ่งเท่ากับแปด age หนึ่งเท่ากับ age หนึ่งบวก ก็จะเหมือนในที่ก็จะเหมือนในนี้เลยครับผม ก็คือจะได้ผลลัพธ์ว่าเป็น age หนึ่งเท่ากับแปด age สองเท่ากับเก้าคำสั่ง compound assignment นะครับ เนื่องจาก m เท่ากับ m บวกหนึ่งเราสามารถใช้ m บวกบวก ได้คำถามแล้วถ้า m เท่ากับ m บวกห้าล่ะ จะใช้ m บวกพัดพัดดีไหมคำตอบคือไม่ดีแน่ ให้ใช้ m บวกเท่ากับ ห้า แทน รูปแบบนะครับก็คือตัวแปร op เท่ากับนิพจน์ โดยคำสั่งย่อของเป็นซึ่งเป็นคำสั่งย่อของตัวแปรเท่ากับตัวแปร op วงเล็บนิพจน์นั่นเอง ตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่น n เท่ากับ n ลบหกก็จะเท่ากับ n ลบเท่ากับ หก นั่นเอง ถ้าได้ไปในส่วนของ n เท่ากับ n คูณเจ็ดนะครับ ก็จะเป็น n คูณเท่ากับ เจ็ด แล้วก็ในส่วนของ n เท่ากับ n หารแปดนะครับ ก็จะเป็น n ขีดทับเท่ากับแปดนั่นเอง ตัวอย่างคำสั่งของ compound assignment นะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น number เท่ากับ number บวกหนึ่ง total เท่ากับ total ลบ discount bonus เท่ากับ bonus คูณสอง time เท่ากับ time หาร rush factor change เท่ากับ change เปอร์เซ็นต์ร้อย amount เท่ากับ amount คูณวงเล็บ count หนึ่งบวก count สองนั่นเองนะ โดยถ้าที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะให้เขียนในรูปใหม่เป็น number บวกเท่ากับหนึ่ง total ลบเท่ากับ discount bonus คูณเท่ากับสอง time หารเท่ากับ rush factor change เปอร์เซ็นต์เท่ากับร้อย ขออภัยครับ amount เท่ากับ amount คูณเท่ากับ count หนึ่งบวก count สองนั่นเอง ตัวอย่างโปรแกรมนะครับ int n เท่ากับ สี่สิบสี่ ให้ค่าเริ่มต้น n บวกเท่ากับ เก้า เพิ่มค่าขึ้นจากเดิมก็คือ สี่สิบสี่บวกเก้า นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ printf ก็จะเป็น printf n วงเล็บปิด f วงเล็บ n เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นั่นเอง แล้วก็ n ลบเท่ากับ ห้า ก็ลงค่าจากปัจจุบันก็คือ ห้าสิบสามบวกห้า นั่นเอง แล้วส่วนต่อมาก็คือ n คูณเท่ากับ สอง ก็คือให้มีค่า สอง เท่าจากค่าปัจจุบันนั่นเองก็คือ สี่สิบแปดคูณสองนั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของ n บวกเท่ากับ เก้า ก็จะเป็น ห้าสิบสาม ส่วน n ลบเท่ากับ ห้า ก็จะเป็น สี่สิบแปด ส่วน n คูณสองคูณเท่ากับ สอง ก็จะเป็น n เก้าสิบหก นั่นเองครับ โปรแกรมโครงสร้างนะครับ sequential ทำคำสั่งตามลำดับจากบนลงล่าง อืม selection branching ทางเลือกตามเงื่อนไขที่กำหนด if ทางเลือกสองทาง ทำชุดคำสั่งหรือไม่ทำอะไรเลย if if ทางเลือกสองทาง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไข nested each if if each ทางเลือกหลายทาง ประกอบโครงสร้างเอง switch ทางเลือกหลายทางมีโครงสร้างที่แน่นอนครับ ส่วน repetition looping ทำซ้ำหรือวนรอบ for loop ก็คือตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง while loop ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง do จุดๆ while loop ก็คือตรวจสอบเงื่อนไขหลังทำชุดคำสั่งครับ คำสั่งทางเลือก if statement วงเล็บถ้าไม่มี each รูปแบบนะครับก็จะเป็น if เงื่อนไข ปีกกาชุดคำสั่ง โดยที่ชุดคำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งเดียว single statement หรือหลายคำสั่ง compound statement ก็นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่งต้องอยู่ในรูปของปีกกาจุดๆนั่นเอง โดยที่ชุดคำสั่งนะครับจะถูกกระทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะข้ามไปคำขั้นตอนคำสั่งต่อไปทันที ต่อไปก็คำสั่งทางเลือกสองทางก็คือ if each statement รูปแบบของ if รูปแบบของเขาจะเป็น if เงื่อนไข ปีกกา ชุดคำสั่งที่หนึ่ง slash slash if clause each ปีกกาชุดคำสั่งที่สอง slash slash each clause นั่นเองครับ โดยที่คำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งเดียว single statement และคำสั่ง compound statement หรือคำสั่งว่าง null หรือ empty statement นั่นเองครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำให้ทำชุดที่หนึ่ง ส่วนเงื่อนไขที่ไม่เป็นจริง ก็ให้ไปทำชุดที่สองแทนครับ อย่าลืมปีกกาเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่จุดๆหรือ omit branch นั่นเองครับ คือจะใส่ได้ คือจะเป็นก็ต่อเมื่อเฉพาะกรณีเมื่อมีคำสั่งเดียวหรือ single statement นั่นเองครับ อย่างเช่น if radical น้อยกว่าเท่ากับ k นะครับ volume หนึ่ง volume เท่ากับหนึ่ง each volume กับสอง print แล้วก็นี่ตามนี้นะครับ โปรแกรม compile error เพราะเหตุเพราะเหตุใด เกิด compile error ก็เพราะว่าจะตีความว่า if clause เป็นคำสั่งเดียว state single statement ทำให้ each ไม่มี each num นั่นเองครับผม เงื่อนไขนี้ใช้แทนกันได้ทำไมกัน ก็คือในตัวอย่างเขาก็จะเป็น int number เท่ากับ ห้า if number เครื่องหมายตกใจเท่ากับ ศูนย์ print tf not zero if print zero ในส่วนต่อมาก็คือ int number เท่ากับ ห้า if number print not zero if print zero ศูนย์ก็คือเท็จ แต่ถ้า หนึ่ง หรือ หรือค่าที่ไม่ใช่ศูนย์เขาก็จะเป็นจริง ข้อผิดพลาดที่ควรระวังนะครับ common mistake ก็อย่างเช่น อันตัวอย่างก็คือ int age print print f how old how are you scan f percent d age if age เท่ากับ สิบเก้า ก็คือต้องใช้เท่ากับเท่ากับนะครับสำหรับการเปรียบเทียบหรือต้องพิมพ์ติดกัน เพราะว่าถ้าไม่ได้พิมพ์ติดกันนะครับ เครื่องหมายก็มันก็คือคิดว่าค่ามันก็จะเหมือนเดิมฮะ print f you are so young each print f you are old too too old logical error นั่นเองครับ ซึ่งตัวอย่างก็อย่างซึ่งตัวอย่างถ้าผิดพลาดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ How old are you sixteen เอ้ย sixty you are so young ซึ่งมันก็แปลกๆนะฮะ ข้อผิดพลาดที่ควรระวังครับ common mistake ต่อไปก็คือ ในทาง mathematics นะครับ เราสามารถใช้ x มากกว่าศูนย์น้อยกว่าสิบ ซึ่งในทาง C ครับต้องพิมพ์แยกเป็นสองอย่างก็คือ x ศูนย์น้อยกว่า x และและ x น้อยกว่าสิบนั่นเอง ตัวอย่างที่ผิดนะครับก็ยังก็คือ สมมติในกรณีของการหาเกรดนะครับคือ สามจุดศูนย์ มากกว่าเท่ากับ จี พี เอ เอ้ย จี พี เอ เอ้ยขออภัยครับ จี เอ มากกว่าเท่ากับสามเป็นมากกว่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ แต่น้อยกว่า สามจุดสี่ ซึ่งก็วงเล็บเพิ่มในส่วนของ จี พี เอ มากกว่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ แล้วก็น้อยกว่า สามจุดเจ็ด ซึ่งเราก็ซึ่งมันจะเป็นค่าเป็น zero slash one น้อยกว่า สามจุดเจ็ด ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายจะได้ค่าจริงเสมอนะครับ ซึ่งจะต้องซึ่งจะต้องแก้ให้ถูกเป็น สามจุดศูนย์ น้อยกว่าเท่ากับ จี พี เอ และและ จี พี เอ น้อยกว่า สามจุดเจ็ด นั่นเองครับผม Nest if หรือ if statement นั่นเองครับ ทางเลือกนะครับ ทางเลือกหลายทาง multi alternative selection แต่เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบตามลำดับจนพบเงื่อนไขที่เป็นจริง และเฉพาะชุดคำสั่งที่ตรงกับเงื่อนไขนั้นที่จะถูกกระทำ ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่เป็นจริง ชุดคำสั่งที่อยู่หลัง if สุดท้ายจะถูกทำถูกกระทำ ความจริง if สุดท้ายถือว่าเป็น option ไม่มีก็ได้ อย่างเช่นนะครับ คือ if เงื่อนไขหนึ่งชุดคำสั่งที่หนึ่ง if if each if เงื่อนไขสองชุดคำสั่งที่สอง each if เงื่อนไข n ชุดที่ n each ชุดที่ n ชุดคำสั่งที่ n บวกหนึ่งนั่นเอง Nest if if statement สองนะครับ คือ multiply if statement ก็คือถ้า if วงเล็บ x น้อยกว่าศูนย์ sin เท่ากับลบหนึ่งแต่ถ้าเป็น if x เท่ากับเท่ากับศูนย์ zinc จะเท่ากับศูนย์เอ้ยถูกแล้วครับ แต่ถ้าเป็น if x มากกว่าศูนย์นะครับ zinc ก็จะเท่ากับหนึ่ง in ซึ่งมันอยู่ส่วนของ inefficient เพราะทุกๆเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับ แต่ถ้าเป็น if is statement นะครับ ก็คือ if x น้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็จะเป็น zinc เท่ากับลบหนึ่งส่วน if is x เท่ากับเท่ากับศูนย์ก็จะเป็น zinc เท่ากับศูนย์นะครับ แต่ถ้ามี is อยู่ข้างล่างก็จะเป็น zinc เท่ากับหนึ่งจะดีกว่า เพราะว่ามันจะต้องไม่เขียนเยอะ เพราะถ้า x มากกว่าศูนย์เป็นจริงที่น้อยกว่าศูนย์เป็นจริงแล้ว ก็จะไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีกแล้วว่า x เท่ากับเท่ากับศูนย์หรือไม่ เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรเพียงตัวเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างก็เป็นถ้า if วงเล็บ x น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า ก็เป็นเขาหนึ่งบวกบวก if is x มากกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า และและ x น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ก็เป็นเขาสองบวกบวก if if x มากกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า และและ x น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เขาสามบวกบวก each เขาสี่บวก ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะ มันถือว่าเป็นการแบบ ซึ่งมันจะเสียเวลามาก ถ้าจะดีกว่าก็คือต้องเป็น if เท่ากับ if x เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เขาบวกบวก if is ศูนย์จุดศูนย์ห้า x น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เขาสองบวกบวก if if x น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เขาบวกเขาสามบวกบวก if เขาสี่บวกบวกนั่นเองครับผม เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรตัวเดียว ก็ if x น้อยกว่า ศูนย์จุดสองห้า เขาหนึ่งบวกบวก if if x น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เขาสองบวกบวก if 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 x น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เขาสามบวกบวก if เขาสี่บวกบวก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือในส่วนของอันแรกเขาหนึ่งบวกนะครับ ก็จะส่วนของถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินก็จะถูกเขียนในช่วงของตั้งแต่ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง แต่ถ้าเป็นเข้าสองก็คือตั้งแต่ สองจุดสองห้า ถึง ก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ถึงศูนย์ถึง เอ๊ะ เกือบถึง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ถ้า ถ้าเข้าสามก็เหมือนกันเลยครับ ต่อไปถ้าสมมติว่าเงื่อนไขกับตัวแปรตัวเดียวนะครับ อันที่สามก็จะเป็นถ้า if x มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เขาสี่บวกบวก if if x มากกว่า ศูนย์จุดห้า เขาสามบวกบวก if if ศูนย์จุดสองห้า เขาสองบวกบวก if เขาหนึ่งบวก ก็จะเหมือนเมื่อกี้ครับ แต่แค่เปลี่ยนทิศทางกัน ตัวอย่างนะครับ อัตราค่าปรับเมื่อขับรถเกินเร็วเกินพิกัด ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย เอ้ย ขออภัยครับ หนึ่งร้อยเอ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ ห้าร้อย บาท ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง ร้อยยี่สิบเอ็ด และ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขับรถด้วยความเร็วเกิน ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือปรับพันหนึ่งครับ เราจะซึ่งเราก็สามารถเขียนในโปรแกรมได้อย่างเช่น if speed มากกว่า ร้อย fine ก็เท่ากับ ห้าร้อยนั่นเองครับ แต่ถ้า if is speed มากกว่า ร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น fine เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนถ้าเป็น if is is if speed มากกว่า ร้อยสี่สิบ fine ก็จะเป็น หนึ่งพัน นะ ถ้าขับรถเร็วด้วยความเร็ว ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเสียค่าปรับเท่าไหร่ก็ ห้าร้อย บาททำไมล่ะเหรอ ก็ if is speed มากกว่า ร้อยสี่สิบ ก็จะเป็น ห้าร้อย ถ้า if is speed มากกว่า ร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็น if is is if speed มากกว่า ร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อย นั่นเองครับ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประมาณนี้เลยฮะ ยังไงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ